สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พาเข้าป่าหาเห็ดหลังเลิกงานคือเก่าจ้ะ เข้ามาก็เจอโลดไข่เห็ดระโงกพี่น้อง
ลูกเหลืองเนาะ
นี่อีกไข่หนึ่งบ่ตอนนี้ นี่นะ อ๋อ มาจ้ะ หมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะ ลองสิลูก นี่บ่ได้จ้ะ หาเบิ่งเนาะ หาอีกก่อนจ้า เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง งามๆ จ้า มีดอกเดียวจ้ะ เป็นหยังบ่ตอง
เป็นน้ำหมาก
งามขนาดเนาะ พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย ดอกแข็งๆ เลยดอกนี้
เก็บเล็กผสมน้อยไป โอ้ ข้อมูลขึ้น
นี่พี่น้อง อุ้ย เหี่ยวแล้ว ไปเป็นเสื้อซะ เจอเห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งตองแดงจ้ะ งามงาม
เดี๋ยวมันต้องจากนั้นออก
เดี๋ยวนี้บ่ต้อง แต่ใครเห็นแล้วดอกนึงนี่ งามขนาด ช่วยกันหาบริเวณแถวนี้มันเคยออกเนาะ บ่ต้องเนาะ
ออกประจำ
นี่ดิพี่น้อง หาก็ออกนี่ดอกนี่
ดอกน้อย
ปัญหาก็ออกเนาะ ช่วยกันหาจ้ะ พี่ได้บ่ต้องดอกพี่ งามมันน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง งามงาม น่ะ เห็นไหมบ่ต้อง
เป็นขาวๆจะเฮ็ดนี่
เห็ดโอ้ยเห็ดตะไคร้พี่เด้ เห็ดเพิ่งก็มีพี่เนาะ เห็ดตะไคร้จ้ะ สองดอก เห็ดผึ้ง
เฮ็ดดอกบ่ได้ไปเที่ยวเนาะ
หาเบิ่งก้อนเผื่อได้อีก คอยหาไป งามงาม
ปิ้งป่นพี่น้อง
แกงรวมกันกระแซบนะเห็ดผึ้งมัน เดี๋ยวหาได้เห็ดระโงกเนาะ
เปื่อยหลายแล้ว
เห็นไหมบ่ตอง เฮ้ยเดี๋ยวบ่ตองน้ำติ้นบ่ตอง
เกือบเหยียบ
เกือบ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 
แซ่บเด้อ
แซ่บเลยแกงแซ่บแซ่บ
โอ้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเห็นนี่เดี๋ยวบ่ตองดอกนี้ก็งามงาม
โอ้ยเก่งเนาะ
หลายเนาะ รางก็ออกเนาะ ดูดิอ้าวทุกคนสาวใครเห็นอีกแล้ว นี่พี่น้อง ปาด ดอกงามปานนี้
นี่ ลี่อยู่ไปเห็นเลยนี่
เห็นอีกแล้วบอก
เห็นแล้วดอกใหญ่
ดีพี่น้อง ดีได้ช่วยน้อยเลยใส่บ่ต้อง
นี่ใบไม้
โอ้มีกาลี่อยู่อีกเนาะ เอาเก็บเลยบ่ต้อง
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เนาะดอกนี้ หาอีกหาอีกค่อยหา เพิ่นคือใบตองเลย นี่เด้บ่ต้อง นี่ดิ ว่าแล้ว
บริเวณนี้ที่ออกลาย
เนาะ ช่วยกันหาไป เห็นไหม ค่อยหาไป พี่ดิบต้องไปดิสองดอกสามดอก นี่พี่น้อง
มันอยู่บ่
ที่แน่ๆนี่ได้แกงน้อยแล้วเหรอ พี่ดิสองดอกพี่ ดิ
เปื่อยเนาะ
มันแกงได้อยู่
แข็งเด้อนี่
แข็งจ้ะ ยังแข็งอยู่ดิ มันระบอกเขียวเนาะ ก่อนเพิ่นออกเนาะ
ออกประจำ
ได้ นี่บ่ต้องเห็นแล้ว
เออ
พี่น้อง ปาดผู้เดียวทั้งผู้เลย เห็นแล้วเห็นแล้วผู้เดียวดอกนึง
เนาะ คนที่ออกประจำ เกี่ยวกับเด้อ
เอาเก็บเอาบ่ต้อง สองดอกนี่หาสามดอกกำลังออกก็มี เราใครเห็นแล้ว อีกดอกนึงแล้วก็ดอกกำลังออก โอ้หัวหล่นเลย เอากระยาบไปเอาดอกพุ นี่แน่
กำลังออกมันบัง
ดูพี่น้อง งามงาม
พอดีออก
พี่เราใครเห็นไหมพี่ นี่ก็เด้อ พี่ดิมาต้องสองดอก แถวนี้เพิ่นสิออกเต็มบริเวณนะบ่ต้องเนาะ
มันออกประจำ มันเป็นแน่นนี่โอ้แน่นเนาะ
แม่นอีกดอก เดี๋ยวพี่น้อง
หาอีกก่อน
ได้แกงแล้ว ซอยกันหาอีก เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยก็จ้ะ อีกสองดอกพี่น้อง ยังได้อยู่ยังแข็งอยู่ นี่ดอกนี้ งามเนาะ เขี่ยมึงนุ่มบาตอง ป๊าดนี่เน่า เดี๋ยวบาตอง
หลาย
เน่าเนาะโอ้โหเน่าหมดเลยบ่ค่ะ แถวนี้บาตองมึงนี่ดิ แสดงออกหลายแถวนี้
เน่าหมด
เน่าหมดเนาะ
หามึงดอกเกิดใหม่สิ ดอกนี้ดูนะ
ไป โอ้งามขนาดโอ้ดิเขาใครเห็นดอกน้อยแล้ว งามขนาดเลยพี่น้อง งามคัก บ่ต้องเก็บ โอ้ประมาณอยู่ตัวเฮาก็มันเห็นเลยบ่ต้องอ๋อดอกน้อยสองดอก โอ้ยเย็ดว้ายเป็นจุ่มเลย ผมเป็นสองบ่ต้องเลย
ลองเหยียบหาตัว
เป็นจุ่มเลยจ้า หนึ่งสองสามสี่ บ่ต้องเห็นแน่หนึ่งดอก อันสองดอก อันนี้จุ่มนี่สอง แสดงว่าเพิ่นออกหลายอยู่ด้วยเนี่ย เห็นไหมบ่ต้อง เดี๋ยวซอยกันหาสักก่อน เดี๋ยวซอยกันหาก่อนจ้ะ เปิดเบิ่งเพิ่นมาเจอพี่น้อง เห็ดผึ้งหาเน่าละ ได้แต่เพิ่นนี่ละ ยังงามอยู่ โอ้ งามเนาะ
หลงออกได้เลยวะ
เฮ้ย เต็มหูหลายดอกเลยดี เอาอีก
ก้อยเขียด
ดอกนี้งามเนาะ บ่าวตองเนาะ พี่น้อง งามงาม มีแน่บ่าวตอง
บ่เห็น
นี่เด้บ่าวตองพี่ นี่ดิ
เห็ดผึ้งบ่
เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดมันหายากเนาะบ่าวตองเนาะ ช่วงนี้ แกงใส่กัน เห็ดมันบ่าวตอง คือมันดอกใหญ่แท้
เห็ดแดง
ครับ
ยังได้อยู่บ่
อ่ะ เบิ่งดู ได้แน่
บ่ได้
โอ้ย บ่ได้
บ่ได้
สาวไข่เลยอุตส่าห์ลุ้น เห็นดอกงาม พี่น้อง มุตะมิ พี่ ดอกงามอยู่พี่ พี่ สาวไข่ให้เบิ่งอีกสองดอก งามขนาด ดี สองดอกงามๆ เราต้องไปหาทางหน้า สาวไข่เก็บเอาเอง มีอีกอยู่บ่ หาก่อนจ้า แท้ล่ะพี่น้อง เอ้ย มาแล้วเฮา ไป เริ่มเห็นแล้ว ใช่บ่ตอง
มันเคยออก
เนี่ย หามึงเนาะ เดี๋ยวช่วยกันหา ดอกนี้ก็บักใหญ่ ตื่มกับดอกเมื่อกี้นี้ พอกินเลย
เจียวเลย
พอแจ่วเลยพี่น้อง เด็ก โอ้โห
ไปต่อครับพี่น้อง
ไป ปวกบ่ตรง ดอกน้อยเนาะ ปวกกำพร้า กำพร้าคักกำพร้าแน่
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว น้อยอีกต่างหาก อันนี้เห็ดหยังบ่ตรง สาวไข่เบิ่งกันเด้อ บ่แม่นจ้ะ บ่แม่น เสีย ดอกนี้งามงามพี่น้อง โอเคเนาะ ตองเอาไหม เห็ดผึ่งนี่ดอกงามๆ ก็ไข่บริเคลียร์ได้แต่ว่า ส่วนนี้มันเคยออกหลายเนาะ
เคยเอาด้วย
เคยเอา ไปหาบัดนี้ หาก่อนพี่น้อง เผื่อเจอหมู่ เฮ็ดหยังคะบ่าวตอง
น้ำหมักแดง
ก็ดอกงามแต่แท้เป็นเฟดเลย เฟดเนี่ยบ่าวตอง สองดอก งามคักเนาะ มีอีกแม่ เฮ็ดคอนทั่งเนาะนี่เฮ็ดคอนทั่งพี่น้อง บกล้ากินจ้ะ บกล้ากินเด้อเฮ็ดคอนทั่งนี่เด้อ หาอีกเนาะ เนาะบางคนเพิ่นว่ากินได้จ้ะ
เพิ่นเจอมาเพิ่นกินได้ครับเราบ่เคยกิน
กินได้เพิ่นว่า แต่เราบ่เคยกินเราก็บ่กล้าเอาเนาะนี่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ โอ้ โอ้ยเสาไข่เห็นเฮ็ดหยังอันนี้ อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดหาด เฮ็ดแดงก็บ่เห็นอีกเนาะ ไม่ยังบ่ตอง เดี๋ยวไปหาบ่ตองก็จ้ะ ปาดบ่ตองคือดอกใหญ่แท้
งามเด้
งามแท้ น่ะดอกบ่ใหญ่ โอ้ได้เครื่องตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่หมาน พี่เด้อ สาวใครเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่บ่ตองนี่ดิ เกี่ยวมันนู้บ่ตอง
ลี่คักแท้
โย่ปัญหาก็ออกเนาะ ปอดงามอหลีดอกนี่ ตะมุตะมิ เอาบ่ตองเสียดาย โอ้ย ดอกความงาม เกี่ยวมันนู้ บ่มีเนาะ หาต้นน่ะ เอาเห็ดขี่กระเดือนเนาะ งามขนาด งามงาม พี่ดอกหนึ่งบ่ตอง เห็ดขี่ไก่เดือน สองดอกนี้เนาะ เห็ดผึ้งบ่ตอง น่ะ แกงได้อยู่เนาะ
งามแท้เด้
ดอกนี้งามงามเนาะดอกนี้เนาะ พี่น้องงามขนาด อุ้ยปุ๊ปุ๊ปุ๊บ่ต้องปุ๊ปุ๊ปุ๊ ที่บ่ต้องดอกนึง มันแกงได้อยู่ แกงได้อยู่พี่น้อง ดี ได้แกงใหญ่ซื้ออีเหรอ เอาเฮ็ดมาเบิ่งดูบ่ตอง เป็นนี่ใด
แกงนึง
เฮ้ยได้แกงใหญ่ไปเลยเฮาสองคน ไปเมื่อบัดนี้
ค่ำแล้ว
ค่ำละ ไปจ้าคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาสาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเมื่อ พี่น้องค่ำละ แดดส่อง เบิ่งยังบ่ตอง
เฮ็ด
เฮ็ด
เมื่อวานเฮ็ดดอกนึง
เมื่อวานเห็นตรงนึง เมื่อซืนสเมื่อวานบ่ได้มา
เปื่อยเลยเนาะ